จิรภาสอนชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อตั๊กค่ะ มาจากขอนแก่นค่ะ วันนี้มาแก้จมูกแบบ Open ค่ะ เคยทำมาสองครั้งแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มกังวลปลายมันแดงค่ะ ก็เลยอยากจะมาแก้ ไม่มีความมั่นใจค่ะ อยากได้ความมั่นใจเพิ่มขึ้น พอดีเราดูรีวิวจากโรงพยาบาลทางสื่อโซเชียลออนไลน์ค่ะ ชอบผลงานของคุณหมอ เห็นรีวิวเยอะ น่าเชื่อถือแล้วก็ออกมามีแต่คนสวยๆค่ะ คุณหมอบอกว่าจะทำแบบ Open แล้วก็ทำให้จมูก slope ปลายพุ่ง เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้ว รบกวนติดตามหลังทำด้วยค่ะ วันนี้มาตรวจจมูก Open ครบ หนึ่ง เดือนค่ะ หลังจากทำไปคนรอบข้างชมว่าสวยขึ้นค่ะ ทรงสวยขึ้นค่ะ แล้วก็คุณหมอแก้ปัญหาได้ตรงจุดค่ะ หลังจากทำแล้วคนรอบข้างชมว่าสวยขึ้น จมูกมีรูปทรงที่สวยค่ะ เพราะที่นี่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและยังมีหมอวิสัญญีดูแลตลอดการผ่าตัดด้วยค่ะ ทำให้มั่นใจและปลอดภัย เลยตัดสินใจเลือกทำที่นี่ค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ